เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของบทที่3นะครับตอนนี้ก็อยู่ใน หัวข้อ 3.1.7 นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้อาจจะให้ดู 3.1.7 กับ 3.1.8 ไปเลยนะครับเพราะว่ามี เนื้อหาสาระที่มันค่อนข้างที่จะ support กันมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกันนะครับผมก็ในหน้าที่ 84 นะจนถึงหน้าที่ 85 นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็เราใช้เป็นหนังสือ เล่มนี้นะครับของอาจารย์ภาณุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับใน แบบฝึกหัดนี้นะครับเริ่มต้นในหน้า 84 เนี่ยให้น้องๆเปิด คือเปิดตัวเดิมนั่นแหละนะครับไฟล์แบบฝึกหัดนะใครมีชุดการเรียนการสอนอยู่ก็เปิดไปที่ 03-009-01 นะครับผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นภาพตัวนี้ นี่นะเป็นภาพนี้ นะครับผมอ่ะมาดู เงื่อนไขมาดูโน้ตก่อน โน้ตแรกนะของ 3.1.7 นะครับที่นี่บอกว่า ในขณะที่กำลังเขียนเส้นโค้งอยู่นั้นเราสามารถใช้ปุ่ม Space Bar ในการพลิกกลับผนังด้านนอก เป็นด้านในหรือด้านในเป็นด้านนอกแต่ถ้าเราเขียนเส้นโค้งโดยคลิกจุด 1.2 และจุด 3 ไปแล้วเราสามารถกดที่สัญลักษณ์จุดที่ 4 เพื่อพลิกกลับได้เช่นเดียวกันคือถ้าน้องๆดูภาพที่ 3.10 ก็จะมีอยู่ 2 ภาพภาพแรกก็คือภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับภาพที่ 2 คือภาพที่เขียนเสร็จแล้วมันก็จะมี step นะลองดู step ก่อน 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับอ่ะ ก่อนอื่นเปิดแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมานะผมจะ Copy ตัวนี้ออกไปก่อนนะ อ่ะก็ออกมาประมาณนี้นะครับจะได้เห็น นะฮะ ขอซ่อน สัญลักษณ์ก่อน โอเคดู step แรกนะครับ ไปที่คำสั่ง wall นะครับผม อันนี้ก็ จะใช้ตัวนี้ นะครับ center end นะคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกตรง center ก่อนจะขึ้นเป็นจุดสามเหลี่ยม ลากมาทางด้านขวามือน้องๆดูแบบนี้น้องๆดูแบบนี้นะครับ ละขอบเขตหรือ limit เนี่ยของส่วนโค้งมันได้แค่ถึงแนวนี้ นะได้แค่ถึงแนวนี้ดังนั้นการป้อนค่าเกินกว่านี้โปรแกรมจะไม่รับค่านะครับผมอ่ะ ผมเลื่อนออกมาในทิศทางนี้นะผมเลื่อนออกมาในทิศทางนี้นะฮะแล้วก็ นะครับที่ส่วนของความยาวเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงเมื่อกี้ผมอธิบายไปเนาะในส่วนของความยาวของเขาเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงรายละเอียดนะฮะที่ถูกบล็อกไว้อ่ะสมมติว่าผมอันนี้ผมจะป้อนให้เห็นค่าเลยด้วยกันผมใส่ 3.5 enter ไป นะฮะจากนั้นก็เลื่อนมาแตะจุดที่2หนังสือเขาจะพูดถึงไม่ใช่จุดที่2จุดที่3นะฮะจุดที่3เสร็จปุ๊บ น้องดูแบบนี้ถ้าเราเลื่อนเมาส์ลงมามากมันจะพลิกมาด้านนี้อันนี้เลื่อนมาพอประมาณแล้วก็แท็กไปเลย นี่นะครับนี่นะฮะ จากนั้นถ้าเรากดปุ่มนี้ โปรแกรมจะพลิกผนังกลับออกไปด้านนี้ นะครับถ้าเราต้องการขยายหรือปรับใหม่นะครับผมมาที่ตรงนี้ปัง อย่างที่บอกไปนะครับการป้อนค่าอย่างเช่นผมใส่นะครับ2นะฮะ โปรแกรมมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาก็คือมันมีขอบตรงนี้ซึ่งเป็นตัวกำหนดไว้อ่ะผมกด Escape ออกไป นะครับ ผมคลิกเข้าไปใหม่ นะฮะผมคลิกเข้าไปใหม่ ผม ครับแก้ไขใหม่ผมใส่4สมมตินะครับ4กด Enter ไป มันจะได้เพราะว่า4นั่นหมายถึงว่ามันทำการขยายจุดตรงนี้อันนี้ก็คือออกมา4แต่ถ้าผมแก้ไขไปเป็น5นะครับก็จะออกมาที่ทางนี้ดังนั้นค่าน้อยลงน้อยกว่า3จุดกว่าๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้อ่ะสมมติว่าผม Ctrl Z กลับมานะมาดูนะครับตอนเริ่มต้นคือค่านี้ 3.5 ดังนั้นขอบเขต center จากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้มันจึงกลายเป็น จุดที่จะใช้เป็นจุด มันจะใช้เป็นจุดอ้างอิงนะครับอันนี้ผมจะต้องใช้เป็น fake wall fake ผิวนอกนะ นี่นะฮะ ความยาวมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ดังนั้น ทีนี้ผมคลิกที่ตรงนี้ให้ดู ผมใส่ที่ 4.5 4 ประมาณ 4.5 4.5 นะครับ enter ไป นี่นะครับ มันก็อยู่ตามประมาณแนวนี้แต่ถ้าใส่ต่ำกว่านี้ก็คือใส่สัก3ขอบตัวนี้มันคือเมื่อตัวเลขมันลงมานะเมื่อตัวเลขของไอชิ้นงานตัวนี้ลงมาเนี่ย มันเลยขอบเขตที่จะเป็นไปได้ นะครับมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมา Escape ทีนี้ลองดูผมจะย่อลงทีเล็กๆเล็กๆให้ลงนะฮะ ถ้าผมใส่4นะจะเกิดอะไรขึ้น4นะครับ เห็นไหมฮะ 3.8 นะครับดูนะครับ นี่ฮะ 3.8 คือรายละเอียด3.5 นะฮะ นี่ฮะจะลองอย่างนี้ 3.2 เนี่ยฮะ ค่ามันจะ error คือมันจะย่อลงมาได้แค่ตามที่มันกำหนดมานะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้คือหลายคนอาจจะเจอปัญหานี้ ก็ให้ดูเป็น guideline แล้วกันนะครับ ให้ดูเป็น guideline อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง พอปรับมาเป็นโหมด 3D นะครับ หมุนนิดนึงนะฮะนะมาในทิศทางนี้นี่ครับ ปัญหาอีกตัวหนึ่งที่เจอก็คือมันไม่ได้ track ลงไปที่จุดที่ผนังนี้ควรจะอยู่ ถ้าเราคลิกไปที่ผนังหลัก โปรแกรมเขาจะบอกว่า base constraint อยู่ที่ระดับดินเดิม แต่ชิ้นงานตัวนี้ base constraint นะครับ อยู่ที่พื้นชั้นหนึ่งให้เราแก้ไขตรงนี้เป็นระดับดินเดิม แล้วกด apply มันก็จะสร้างอันนี้ขึ้นมาให้แบบนี้นะฮะ อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วๆไปนะครับ กลับมาที่ตัวนี้ต่อนะน้องๆทราบดีแล้วนะฮะ อันนี้คือเงื่อนไขในการใช้นะครับในการใช้ในส่วนของตัว arc นะ arc แบบ center end มาดูถัดมานะ มาดูถัดมา อันนี้จะเป็น arc แบบ tangent อันนี้ง่ายๆนะครับเราเรียกว่าเป็นสมการหลักนะ ตัวกฎในการสร้างก็จะอาศัยความยาวของตัวนี้ เมื่อกี้หลายคนพอสร้างอาจจะไม่เหมือนแบบฝึกหัดนี้ ผมลืมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะผมลืมสมมติว่าผมลบตัวนี้ทิ้งไปนะผมลบตัวนี้ไปนะฮะจุดในการสร้างอย่างเช่น wall นะครับ มาที่ตัวนี้ ส่วนหนึ่งที่จะมีผลก็คือการปรับตัวนี้ฮะนี่ฮะถ้าน้องๆมีการตั้งเป็น fake exterior fake exterior นะฮะคือตัวนี้ ลักษณะการ track ผมใส่ 3.5 นะครับ ลักษณะการ track มันจะมา track ที่ตรงนี้ก็จริงดูนะฮะ fake exterior นะครับ คือผิวด้านนอกของตัวนี้นะครับ ผิวด้านนอกก็คือจริง ๆ มันเหมือนกับผิวด้านในจริงนะแต่ว่าด้วยตัวงานที่มีการสร้างขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้ดูนะฮะ ผมวางก่อน ปัง แล้วเราลองกดตัวนี้ จะเห็นว่าผนังนะครับ มีการขยับตัวด้วยเคลื่อนจากตำแหน่งนะ fake exterior fake interior จะขยับค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ center ก็คือ wall center เนี่ย wall center line เนี่ยนะครับ ลักษณะการ track มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของผนัง ดังนั้นเวลาขยับเนี่ย เวลาการปรับไม่ว่าจะเป็นการปรับผนังเข้าข้างนอก ผนังเข้าข้างในเนี่ย มันก็จะ balance ที่ center นะฮะ มันก็จะ balance ที่ center นะครับผมประมาณนี้ อันนี้อธิบายซ้ำนิดนึงนะ ค่อยๆดู ค่อยๆดูไปนะครับ โอเค ผมมาที่ตัวนี้นะครับ tangent ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผมตั้งไปเป็น center ครับ โปรแกรมจะจับที่ center ผมก็ลากมาเลยครับ มันก็จะทำการ สร้างนะครับ รูปแบบจาก center นี่ฮะออกมาเป็นตัวนี้ นะครับ ผมกด Escape ออกไป ไปดูที่ 3D นะฮะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าคลิกที่ตัวผนัง นะครับ ก็จะออกมาเป็น แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ระดับดินเดิม นี่ครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งไม่ว่าจะใช้งานคำสั่งไหนก็ช่างที่อาจจะเจอในเรื่องของการเขียนแล้วผนังมันไม่ กลับอย่างเงี้ยนะฮะ ผนังไม่กลับคือผนังอาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าใช้ wall center line น้องๆคลิกไปที่ผนัง นะครับผมเราก็กดตัวนี้มันก็จะย้อนกลับมา แต่ถ้าน้องไม่ใช้ wall center line นะครับมันก็จะมีผลกับการเยื้อง นะของแนวศูนย์ของมันแค่นั้นเองอาจจะลอง ฝึกเล่นๆดูนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้ arc ถามว่าใช้งานเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกมันก็จะมีบ้างแหละในส่วนของ การทำงานในลักษณะนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นการเน้นการแก้แบบอะนะครับเน้นการแก้แบบน้องๆอาจจะต้องเลือกเอาว่าจะใช้หลักการไหนในการแก้ผนัง ไม่ใช่แก้แบบสิในการแก้ผนังนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะครับ ก็ถัดไปก็จะเป็นการ หัวข้อลบเหลี่ยมเลย fillet fillet ก็คือตัวนี้ตัวในหัวข้อที่ 3.1.9 นะครับ ดังนั้นแบบฝึกหัดนี้นะฮะก็ ควบตั้งแต่ 3.1.7 ถึง 3.1.8 ในหน้า 84 ถึงหน้า 85 นะครับผมก็เช่นเดิมนะครับ เราใช้หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับ ซึ่งคอร์ส Advanced อันนี้เราใช้หนังสือเล่มนี้เรียนในห้องเรียนออนไลน์ นะครับ ทุกท่านที่จะเข้าเรียนนะครับ แนะนำให้ นะครับซื้อหนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์ นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ตัวนี้เรากำลังติดต่อที่ สำนักพิมพ์อยู่นะครับ เพื่อที่จะสั่งหนังสือนี้เข้ามาเรียนกันนะครับ ราคาไม่แพงครับ 635 บาท เมื่อเทียบกับความการสอนที่ละเอียดนะครับ ของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์เราก็อยากเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนให้มีการพิมพ์หนังสือดีๆ แบบนี้ออกมา เพราะเป็นหนังสือที่มีความสำคัญในด้านของวิชาชีพนะครับ ที่จะป้อนน้องๆเข้าสู่กระบวนการของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี BIM นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากในตอนนี้นะครับ ผมก็ลองดูด้วยกัน แล้วก็ เช่นเคยนะครับ ใครที่ ไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนแนะนำให้ซื้อคอร์สเรียน รู้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับผมไปเรียนตามนะครับ โดยใช้หนังสืออีกเล่มหนึ่งอันนี้เป็นแบบ basic พื้นฐาน ง่ายๆนะครับ 14 บทเรียนนะครับเป็น เซต เป็นชุดที่เราคอร์สที่เราสอนจบไปแล้วในห้องเรียนออนไลน์นะครับ ดังนั้นใครที่มีหนังสือเล่มนี้ก็ใช้เรียนในห้องเรียนออนไลน์ได้ แต่ตอนนี้คอร์สนี้จบไปแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อชุดนี้ไปดูตามได้นะครับ 14 บทเรียนนะครับ เป็นบทเรียนที่เป็นพื้นฐานง่ายๆ ให้น้องๆได้ลองเรียนตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับ ใครที่รับชมทางช่องทางของ ห้องเรียนออนไลน์ กลุ่มห้องเรียนออนไลน์ เพจห้องเรียนออนไลน์ หรือว่าในส่วนของช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ